อันนี้ต้องโอ้มันเดี๋ยวจะหาว่าสอนนะแต่ว่านั่นแหละไม่ไม่กล้าไม่บังอาจแล้วกันนะในฐานะที่ว่าเออนับถืออาจารย์แล้วมันก็ต้องระวังให้มันอยู่ในที่ทางที่มัน ที่มันเหมาะ
ต้องขอบคุณคุณแพรรี่ที่ชี้โทษชี้ภัยแก่เราในฐานะของเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราก็ต้องไม่มีตัวตน เราก็ต้องพยายามวางแล้วก็ฟัง
เรียกได้ว่าตอนนี้อาจารย์เบียร์ก็โดนทัวร์ลงอีกแล้วล่ะค่ะ ก่อนหน้าก็มีประเด็นเรื่องที่ เอฟ ซี ถามอาจารย์เบียร์ว่าไหนบอกว่าจะบวชแล้วทำไมยังไม่บวช ในขณะเดียวกันตอนนี้มีหลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์เบียร์ว่าเปลี่ยนไปอวดร่ำอวดรวย ไม่เว้นแม้แต่แพรรี่ไพรวัลย์ค่ะ ที่ตอนนี้ต้องออกมาเตือนอาจารย์เบียร์ว่าอยากให้กลับไปสอนธรรมะแบบเดิมมากกว่าโดยแพรรี่ได้เตือนอาจารย์เบียร์บอกว่าก็ต้องระวังให้มันอยู่ในที่ทางที่มันเหมาะที่มันควรที่มันพอดี ดิฉันรู้สึกว่าต้องเป็นแบบนี้ ในประเด็นที่อาจารย์ไปไลฟ์ขายของดิฉันไม่ได้มีปัญหากับอาจารย์เลยนะ นั่นมันคือการประกอบสัมมาอาชีวะ แต่ดิฉันก็อยากหวังเล็กๆว่าอยากให้อาจารย์เบียร์เห็นในมุมที่ออกมาเตือนเหมือนเดิมมากกว่า
อันนี้ต้องโอ้มันเดี๋ยวจะหาว่าสอนนะแต่ว่านั่นแหละไม่ไม่กล้าไม่บังอาจแล้วกันนะในฐานะที่ว่าเออนับถืออาจารย์แล้วก็อาจารย์เขาก็แบบ ถือศีลเยอะกว่านะฮะไม่ใช่เหมือนจะสอนนะแต่ว่า มันก็ต้องระวังให้มันอยู่ในที่ทางที่มัน ที่มันเหมาะ ที่มันเหมาะอ่ะ เออ ที่มันเหมาะที่มันควรแล้วมันก็แบบ พอดีอ่ะดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันว่ารู้สึกว่าแบบนั้น ดิฉันรู้สึกว่าแบบนั้น อืม ในประเด็นที่ไปไลฟ์เหมือนกันน่ะในประเด็นที่เขาไปไลฟ์ไปไลฟ์กันอะไรกันเสียเงินอะไรนู่นนี่นั่นน่ะดิฉันไม่มีปัญหากับอาจารย์เลยนะ ดิฉันไม่มีปัญหากับอาจารย์เลยที่อาจารย์จะไปขึ้นไลฟ์กับใครอะไรยังไงเพราะเข้าใจว่ามันเป็นสิทธิ์ทำได้เขาเชิญอาจารย์ไปอาจารย์ก็รับและอาจารย์ก็ขายของก็เป็นสัมมาอาชีวะไม่ว่าอะไรแต่ในมุมหนึ่งในมุมหนึ่งในความคาดหวังฉันก็รู้ ในนี้ในความคิดของดิฉันเองนะในมุมหนึ่งดิฉันก็แอบหวังลึกๆว่า ดิฉันอยากเห็นมุมอาจารย์เบียร์ที่ เตือนคนเหมือนกันเพราะว่า ช่วงนั้นมันเหมือนแบบคนก็เฮ้เฮ้เฮ้กันไปเนาะประมาณทุกคนก็อยากได้ ไปอยู่ใน ไลฟ์อยากขายของได้เยอะๆในมุมของคนที่ สอนธรรมอ่ะเราก็อยากเห็นมุมอาจารย์เบียร์แบบดึงสติคนเหมือนกันนะ เข้าใจไหม ในมุมของเราอ่ะอันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วนะ ความเห็นส่วนตัวแล้วนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่า อยากให้อาจารย์เบียร์อยู่ในมุมที่คอยดึงสติคนว่าเฮ้ยมึงอย่า มึงอย่า อะไรอ่ะมึงอย่า อย่าไปแบบ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือทำอะไรอ่ะคิดให้ดีๆก่อนนะใช้สติให้เยอะๆอย่าเพิ่งว่าเออเห็นเขาทำ เห็นเขาไปกันก็ไปกันอะไรไปกันนู่นนี่นั่น เออใช้สตินะระมัดระวังให้ดีๆทำอะไรมีสติเยอะอ่ะพูดแค่นี้ละกัน เออแบบเนี้ย เหมือนกัน เหมือนกันนะในมุมของดิฉันในมุมของดิฉันนะอันนี้พูดความเห็นส่วนตัวแล้วนะ เออแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ <laughs> เข้าใจนะคะเออเข้าใจเหมือน
ล่าสุดอาจารย์เบียร์ก็ออกมาอัดคลิปขอบคุณแพรรี่ที่ได้ออกมาเตือนในครั้งนี้ด้วยว่า ก็ต้องขอบคุณแพรรี่ที่ชี้โทษชี้ภัยให้เรา ในฐานะที่เราเป็นคนปฏิบัติธรรม เราก็ต้องฟังจากคนที่ชี้โทษตำหนิด้วยความเป็นกัลยาณมิตร
ต้องขอบคุณคุณแพรรี่ที่ชี้โทษชี้ภัยแก่เราในฐานะของเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราก็ต้องไม่มีตัวตน เราก็ต้องพยายามวางแล้วก็ฟัง ฟังจากคนที่ชี้โทษตำหนิ ด้วยความเป็นกัลยาณมิตรก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพูดจำได้ไหมช่วงที่เป็นดราม่านี่แหละอาจารย์พูดว่ากูจะฟังเฉพาะคนที่เป็นกัลยาณมิตรกูจะฟังเฉพาะคนที่มีภูมิธรรมหรือคุณธรรมสูงกว่ามาด้วยเจตนาดี ไม่ใช่มาเตือนด้วยเจตนาชั่ว จะฟัง และนี่คือครั้งแรกที่คนมีเจตนาดีพูดกับอาจารย์ที่ผ่านมาคนมาในไลฟ์สดอาจารย์ไม่เห็นมีใครเจตนาดีสักคนในการเตือน มีแต่ค่อนแขวกมีแต่ด่าทอรังเกียจเดียดฉัน พอเวลาอาจารย์ได้ฟังคุณแพรรี่พูดอาจารย์ก็ฉุกคิดขึ้นมาเลยว่าคอนเทนต์ไม่ดี คอนเทนต์ไม่เป็นประโยชน์มันเป็นโทษมากกว่าประโยชน์ซึ่งอาจารย์มองไม่เห็นจริงๆเรื่องนี้เพราะอาจารย์ก็แค่ทำคอนเทนต์ไปตามปกติ